นี่ครับดูเบื้องหลังครับโอ้โหสุดยอดนะครับ
เบื้องหลังเบื้องหลัง
นี่
เบื้องหลังด้วย
เบื้องหลังครับโอ้สุดยอดครับ
การทำงาน
โอ้ดูหัว
บอส คำบอกฟอนไปบางปอน
เสนานาระวังคันหูนะครับ
แกถ่ายหรือแกมานั่งทำอะไรเนี่ยฮะ
ก็บอกแล้วอ่ะ
เสร็จแล้ว เริ่มได้ยังอ่ะ อ๋อโอเคโอเค อ้าวพร้อมยัง 1 2 3 action
สวัสดีค่ะดิฉันพัชยานะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการโลกศึกษาพาซ่ารายการที่จะพาทุกท่านไปซ่ากับโลกศึกษาให้ตากระจาย
โอ้โห
ค่ะวันนี้นะคะเรามีคำซ่ามาแรงกันถึง3คำด้วยกันนะคะ
จริงครับ
คำแรกเราขอเสนอคำว่านิกรอยค่ะนิกรอยนะคะเป็นชนเผ่าชนิดหนึ่งเป็นชนเผ่าชนเผ่าหนึ่งนะคะที่มีลักษณะผิวดำแล้วก็มีความสูงที่แตกต่างกันมากมีริมฝีปากหนาจมูกค่อนข้างแบนใบหน้าค่อนข้างแบนมีผมหยิกนะคะ ทุกคนอาจจะยังนึกภาพไม่ออกนะคะ
เหมือนอ้ำเลยเหมือนอ้ำเลย
สถานการณ์ตัวอย่างมายกตัวอย่างถึงนิกรอยนะคะ
นิกรอยเหมือนอ้ำอ่ะ
สถานการณ์ตัวอย่างได้เลยค่ะ
ทำอะไรอะอะไรอะนี่ไง ดิกรอยเฮ้ย
คือว่าเราเป็นนิกรอยอะเรามาจากหมู่เกาะฟิจินะ
เอ้าพูดไทยได้เหรอ พูดไทยได้เหรอ อ๋อโอเคโอเค
คือว่าชนเผ่าของพวกเรามีมากมายเลยแถวนั้นแถวนั้นแหละ
อ๋อ
ลักษณะของชนเผ่าของพวกเราก็จะมีอย่างผิวดำนิดนึงคล้ำก็ได้แล้วก็ตัวสูงเล็ก
อี อะไรเล็กอ่ะ
ๆตัวเล็ก
อ๋อ โอเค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 
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับนิกรอยศัพท์ซ่าคำต่อไปนะคะคือคำว่าคอเคซอยค่ะคอเคซอยก็เป็นชนเผ่าชนิดหนึ่งเหมือนกันนะคะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคอเคซอยเนี่ยจะเป็นพวกที่มีผิวขาวมันจะถูกเรียกว่าเป็นพวกผิวขาวแต่จริงๆแล้วเนี่ยคอเคซอยเนี่ยมีตั้งแต่ผิวขาวไปจนถึงน้ำตาลไหม้เลยนะคะ
อ๋อ
สำหรับพวกคอเคซอยเนี่ยจะมีทั้งผมตรงผมหยิกด้วยเลยนะคะจะมีตัวสูง ขาวจมูกโด่งค่ะ
สเปคเลยใช่ไหม สเปคเลย
สีผมของพวกคอเคซอยนะคะก็จะมีหลายสีด้วยกันค่ะที่เห็นชัดๆก็คือเป็นพวกสีบลอนด์นะคะ เราจะมาพบกับสถานการณ์ตัวอย่างของพวกคอเคซอยเลยค่ะ
สุดยอดสุดยอด คนเราเป็นชาวคอเคซอยนะคือ
ไม่ได้ยินครับไม่ได้ยินครับ
ชาวคอเคซอยเนี่ย
โคเคซ่า
ขาวแต่เขาที่จากที่เราหาเนี่ยเราก็จะหาได้ว่าคอเคซอยเนี่ยไม่ใช่ชนผิวขาวอย่างเดียวมีทั้งขาวไปจนถึงขาวไหม
ขาวไหม แสดงว่าโดนไหมแล้วใช่ไหม
ที่อยู่เขาจะอยู่ตั้งแต่ประมาณเอเชียตะวันตก ไปจนถึงฝั่งยุโรปแล้วก็อเมริกาประมาณนี้ครับ
โอเค ใส่วิกคันหูไหมครับ
คอเคซอยก็จบไปแล้วนะคะ ต่อไปศัพท์คำสุดท้ายนะคะคือพวกมองโกลอยค่ะ พวกมองโกลอยนะคะก็คือเป็นพวกเหมือนพวกเราเนี่ยค่ะเป็นพวกผิวเหลือง เป็นพวกผิวเหลืองถึงผิวสีน้ำตาลไหม้หน้าแบนใน
เป็นทาลัสซีเมียใช่ป่ะผิวเหลืองอ่ะ
มีผมสีดำแล้วก็สำหรับพวกมองโกลอยเนี่ยค่ะก็คือเราสังเกตได้ก็คือจะเป็นแบบพวกเรานี่แหละค่ะ สำหรับมองโกลอยนะคะก็จะมีด้วยกันหลายหลายที่เหมือนกันนะคะ อย่างเช่นที่ได้เลยค่ะ ที่ญี่ปุ่นนะคะพบกับสถานการณ์ตัวอย่างมองโกลอยที่ญี่ปุ่นเลยค่ะ
ไปที่ดีกว่าแล้ว
โอ้ย ยิ้มหน่อย
โอแมน
ไม่เอาอ่ะ
เดสโซโยโรชิคุโอริ
เด็กอูไทยแล้วนะเนี่ย
อยากจะบอกว่า
นั่นไง จะ
ญี่ปุ่นมีดีเพราะมีดิฉันค่ะ
จริงนี่
และ
นะคะเรา
ไม่แก่ยังไง
เราเชิญมาจากประเทศญี่ปุ่นเลยบินตรงเพิ่งลงเครื่องมาเมื่อกี้นี้เอง ต่อไปนะคะก็จะเป็นพวกเกาหลีนะคะก็ช่วงนี้กระแสเกาหลีกำลังมาแรงใช่ไหมคะเราก็มาพบกับคนเกาหลีเลยค่ะ
โอ้
โตเห็นแล้วเป็นโลเลยโตเห็นแล้วเป็นโล
ผิวขาวบ้างก็
สวัสดีอยู่ ไปที่เลย
ก็ มีวัฒนธรรมหลายอย่างเช่นเพลงเกาหลีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
คนเกาหลีเลยพูดชัดชัด เอ้าทำไมเงียบอ่ะ เฮ้ยพิธีกรไปไหน
สำหรับมองโกลอยที่ใกล้ตัวเราที่สุดนะคะ ก็คือเป็นคนไทยนี่เองค่ะ คนไทยเราอยากจะรู้ว่าคนไทย
พม่าไม่ได้เหรอ
มีอะไรยังไงเนี่ยเชิญพบเลยค่ะ
คนพม่าไม่ได้เหรอ อะไรอ่ะ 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 อะไรอ่ะ
ไทย โอ้ยมาลำพ่อเรา
ลำอินเดียหรือเปล่าวะ
เราอินเดีย
ลำแล้วงูโผล่นั่นไหนจำได้ก่อน
คือว่าเรามาจากคนไทย
อ๋อเป็นคนไทยไอ้เป็นคนไทย คนไทยใจเย็น
คนไทยใจเย็น
มาจากประเทศไทยไงคือประเทศไทยเนี่ยก็อย่างที่รู้คือประเทศเราอาศัยอยู่ก็จะมี
ประเทศแพร่
อาศัยอยู่กระจัดกระจาย มีอยู่หลายพันเลยทั้งผิวเหลืองผิวขาวผิวขาวหลายผิวมาก
มีผมสีดำยาวๆยาว
ผมหยิกไหม
ใช้ซันซิลดิ
ส่วนใหญ่จะผมเหยียบตรง
ก็ประเทศไทยเป็นประเทศที่ว่ามีวัฒนธรรมที่หลากหลายและสวยงามเป็นที่โด่งดังเป็นเอกลักษณ์ของประเทศอย่างมาก
อะไรต่อเอ๊ะโอ้โหเสียวเสียวเสียว
ประเทศไทยเรามี
อ๋อคันหูครับโอ้โหประเทศไทยคันหูครับโอเคครับ
ขอบคุณค่ะ
อ๋อเยี่ยมครับ
ค่ะเพื่อความชัดเจนอีกครั้งนะคะ เราจะมาทบทวนกันว่านิกรอยคืออะไรมองโกลอยคืออะไรแล้วก็คอเคซอยด์คืออะไรนะคะสำหรับนิกรอยเนี่ยเป็นพวกผิวดำอยู่ในแถบบริเวณเส้นศูนย์สูตรของแอฟริกานะคะ เป็นพวกตัวเล็กผิวดำผมหยิกค่ะ
ตัวเล็ก
ตัวเล็ก
สำหรับ
ประเทศแพร่นะ
คอเคซอยด์นะคะ คอเคซอยด์เนี่ยจะเป็นพวกชนผิวขาวตัวสูงจมูกโด่งค่ะ
เทียบกับพิธีกรเดียว
อ๋อ
ต่อไปพวกมองโกลอยด์นะคะ ก็เป็นพวกผิวเหลืองจนถึงผิวสีน้ำตาลไหมแล้วก็
ไม่โตไม่ด้วย สุกแล้วด้วย
พวกเอเชียกลางอะไรพวกนี้ค่ะ
เอาต่อ
จะไม่เป็นโอ้โห
เป็นไงบ้างคะรายการของเราสาระอัดแน่นไปมากเลยใช่ไหมคะ
อาจจะไร้สาระนิดหน่อย
ผู้สนับสนุนหลัง
อย่าลืมพูดสโลแกนเนี่ย
สโลแกนสนับสนุนรายการเลยไหน
สโลแกนเนี่ย โลกศึกษาพลาซ่า
ค่ะสำหรับกลุ่มของเรานะคะ ก็จบกันนะแค่นี้ก่อน
เฮ้ย
ค่ะ
ออกทีวี
อ่า สุดยอดครับสุดยอดสุดยอดสุดยอด